สวัสดีอีกรอบเด้อค่ะเด้อ พากันออกมาจากป่าแล้ว มาฮอดบ้าน ก็สิมาทำความสะอาดเห็ดเด้บัดทีนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาเบิ่งเห็ด ได้อยู่เด้ ได้ฮอดเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งก็ได้แกงหนึ่งพุ้นน่ะ แต่เห็ดเผิ้งซื่อๆ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดก็มานำ มากินนำกันเด้อ ผู้อยู่นอร์เวย์ก็ได้ อยู่เมืองไทยก็คือสิบ่ได้กินดอก ก็เบิ่งเอา บ่ได้กินก็เบิ่งเอา น้ำลายไหลนำเด้อ ของสดๆ จากป่า กินสดๆ จากป่าเลย บ่ได้ซื้อ หาเอา ซื้อเขาก็แพง หาได้เขาก็หาไปซั่นแหล้ว เนี่ยไปเข้าป่าชั่วโมงครึ่ง ได้มานี่ นี่กะต่าน้อย อีกกะต่าหนึ่ง แต่กะต่าน้อยนี่สิเอากลับไปกินบ้านดอก เพราะว่าอันตอนนี้นั่งอยู่เฮือนหมู่ ก็สิไปทำความสะอาดเห็ดซอยหมู่จักหน่อย ก็สิกลับบ้านเจ้าของ ก็สิไปตาเห็ดของเจ้าของ ของเจ้าของก็สิได้เฮ็ดบ่ดอก มื้อนี้มันสิค่ำแล้ว มืดแล้ว ก็สิไปหาอาบน้ำอาบท่า เตรียมเนื้อเตรียมตัว ถ้าเฮ็ดงานมื้ออื่นวันจันทร์ตั๊ว ฮอดมื้อวันจันทร์ก็ค่อยว่ากันใหม่อีก มื้ออื่นว่าสิเอาจั่งใดกับชีวิต ที่แน่ๆ คือฮู้ว่าต้องตื่นไปเฮ็ดงาน ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งพุ้นน่ะ เฮ้ย ลำบาก แต่ลำบากก็มีความสุขเด้ล่ะ หน้าฮ้อนก็มีเท่านี้แหล้ว หน้าฮ้อนก็ไปหาเข้าป่า อีกจักหน่อยก็สิพาไป แต่อันคันอากาศมื้อใดดีๆ คันนั่นเดี๋ยวสิพาไปทะเลเด้อ สิไปหาไปเก็บหอย เก็บบักหอย แต่มื้อนี้ก็มาเบิ่งก่อน นี่ล่ะ ไปป่ามา ส่วนมากก็สิมีแต่เห็ดอันนี้ ตอนนี้เห็ดอัน เห็ดอิหยังก็เห็ดอัน เห็ดไข่บ่ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดไข่บ่
ไข่ปู
เห็ดไข่ปู เออ เห็ดไข่ปู บ้านเฮาเอิ้นเห็ดไข่ปู อยู่นี่เอิ้น Kantarell ว่าซั่นว่า อยู่ประเทศนอร์เวย์เขาว่า Kantarell บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดไข่ปู มีบ่ ผู้ใดเคยได้กินแล้วบ่ เห็ดไข่ปูนะ
มันปู
โอ้ เห็ดมันปูว่าซั่น โอ้ย เว้าตั้งโดน เว้าตั้งโดน เว้าสามซื่อพุ้นยังเว้าบ่ถืกอยู่ เห็ดมันปู ว่าซั่น ผู้เขาฮู้เรื่องเห็ดนั่น ฮู้ดี ฮู้ดีดอก เพิ่นพาเข้าป่า เป็นโซเฟอร์ให้เขามื้อนี้ก็ได้ เจ้าของไปก็ไปเก็บนำคือกันละวะ เก็บอัน เขาไปหาปลา เขาไปหาปลาให้ เขาเห็นแล้วเขาก็บอกว่า มา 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 มื้อนี้เต็มนึงอยู่ว่าซั่นว่า คันไปผู้เดียวบ่ได้สิแตก หากินบ่หมานนำแต่บ้านแต่เมืองเขายังว่า อาศัยได้ไปม่วนนำเขาเจ้า แต่ก็ได้อยู่ พอได้กินอยู่ ว่าบ่ได้ก็ได้ งามอยู่เด้ ดอกงามก็ได้ นี่พุ้นน่ะ จูดปูดจีดปีดอยู่ งามอยู่พุ้นน่ะ ดอก เห็นบ่ งามอยู่ ผู้ลู่พีลี่ พุ้นน่ะ โอเคอยู่เด้ พอได้กินอยู่ มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้ ทันได้ไปหา ผู้ใดบ่ทันได้กิน มาเอา มาเอา มาเอาไปกิน มีพอได้กินอยู่ ปันกันอยู่กันไปกันกินหมู่เฮา บ่ยาก บ่ยาก ของบ่ได้ซื้อ ของหาเอา เบิดปีนี้ ปีหน้า ขึ้นอีก หาใหม่ ซั่นตั๊ว มาเด้อ มาเด้อ มาซอยกันเฮ็ดเด้อ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวบ่แล้วง่ายใด เฮ้ย อันนี้ก็เสียดายเนาะ คันแม่นเกิดหลายๆ นี่มักมักได้เห็ดอันนี้ เห็ดอีหยังฮือ อันแอน เห็ดอันนี้แหม เขาเอิ้นอีหยังเมืองไทยแหม อันนี้แหม มีบ่อยู่เมืองไทยเขามีบ่เห็ดอันนี้
อันนี้บ่มี
เมืองไทยบ่มีติ แต่อยู่นี่เขาเอิ้นเห็ดอีหยังก่อ
พริกซบ
เนาะ พริกซบ อุ้ย แซ่บๆ เลยนี่ พริกซบนี่กินขึ้นเป็นเนื้อเฮานี่ล่ะ มันเป็นขึ้นเนื้อไหม ยำกรุบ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  แน่นขึ้นเนื้อนี่ เห็ดอันนี้ แซ่บ แซ่บคัก แต่เสียดายมันบ่ทันได้ขึ้นหลาย บ่ทันเห็นหลาย ได้มาสองสามดอกนี่ล่ะ แต่แซ่บ เห็ดอันนี้แซ่บคัก เนื้อมันแน่นดีดี เอามานั่งเฮ็ดเด้อ แอนเอ้ย เฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วง่ายเด้ เฮ็ดอีหยังอยู่ มาทำแม่
เมี้ยนบ้าน เมี้ยนบ้าน
โอ้ย เมี้ยนอีหยังกระเดือกกระดอแท้ จังเฮ็ด สะพางมีหมู่เฮ็ดซอย ฟ้าวมาเฮ็ดนั่นเป็นหยังอันนี้ เอามีดมาอันนึงมานั่งนี่ เร็วๆ เอามีดมา นี่ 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 มาขูดซอยกันนี่ มาทางนี้ เออ เอา โอ้ จะเป็นโศกโลก ย่างกับไปเตะมือกล้องกูอีก ให้กล้องกูหลุดมือซะสู เอานั่ง สิเอาได้ขูด เอานี่ติปัดเอาซะนะ เอาปัดเอา นั่ง นั่ง เฮ้ย นั่น เขาเฮ็ดคือได้ เขาปัดลอย ลอย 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 เบิ่งมีด เบิ่งมีด อัน มีบ่ อันเมืองไทยเฮาเห็นบ่ มีดปัดเห็ดเพิ่น เห็นบ่ เฮ็ดซอยกันก็คราวเดียวเท่านั้นล่ะ คนละไม้ละมือ เฮ็ดผู้เดียวก็สิโดนเติบเด้ อิหยังก็ซ่าง เฮ็ดผู้เดียวมันโดนตั๊ว คือกันกับหาเงินนี่ล่ะ หาผู้เดียวซั่วสิได้ก็โดนเติบ หาสองคนสามคนซอยกันก็คราวเดียวได้เงินล้าน ผู้ข้าเว้าอยู่นี่ ผู้ข้าก็หาผู้เดียว มันเลยบ่เห็นจักเทื่อ มันอยู่ เฮ้ย เจิด หัวกวนเกิน หัวกวนเจ้าของ เฮ้ย บ่มีเงินล้านก็มีความสุขเด้ล่ะ
ยามใดสิแล้วบัดนี้
ก็จั่งว่าอยู่ ก็จั่งได้เอิ้นมาเฮ็ดซอยกันน่ะเป็นหยัง สะพางมีเฮ็ดคนเฮ็ดซอยอยู่ หิมา หิมา โอ้ย ชั่วโมงครึ่งหนึ่งได้เยอะอยู่เนาะ ไปเก็บ ออกจากบ้านเที่ยงไปฮอดป่า ขับรถชั่วโมงหนึ่งไปฮอดป่า ออกจากป่าเบิ่งเวลา มาฮอดรถเบิ่งเวลา อัน บ่าย 2 ครึ่งนี่เนาะ บ่าย 2 ครึ่ง จากบ่ายโมงบ่าย 2 ครึ่งก็ชั่วโมงครึ่ง เออ แม่นเก็บเห็ดได้หลายเติบอยู่ คราวเดียว คันแม่นเห็ดดอกใหญ่กว่านี้แฮ่งสิได้คัก อันนี้มันมีแต่ดอกน้อยๆ เฮ้ย จั่งซั้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ดกะ อัน เก็บมาแล้วก็ต้องมาทำความสะอาด งานสร้าง งานเยอะ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง ซั่วสิแล้ว โอ้ย ซื้อเขากินก็ผัดแพง แพงแท้ๆเด้ กิโลเท่าไหร่อยู่นี่
299
ตีซะ300เอา300คันตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่กิโล300กิโลละ300ตีเป็นเงินไทย100 100ก็ตีซะ300 บาทบ่ตอนนี้
อืม
100 300 บาท 3 3 เป็น 9โอ้โลละพันโลละเกือบ1,000 บาทพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กินก็คือสิว่าตายแล้วเด้อคันอยู่เมืองไทยเฮ็ดก็ได้คันสิโลละพัน <laughs> แพงเหลือเกิน แต่ว่าคันเป็นบ้านเฮาอีหลีก็สิบ่ถึงพันดอกว่าเพราะว่าเงินอยู่นี่ก็ใช้อยู่นี่
อืม
ก็สิตกโลละ200 300คือกันนี่ล่ะเป็นบาทคิดว่านะแต่ก็บ่รู้ดอกว่า แต่เทียบเป็นเงินไทยหมายถึงราคาอยู่นี่เอาละเนาะก็ซั่นมื้อนี้ก็ไว้กันแค่นี้ก่อนจั่งใดกันสิหาคลิปใหม่ๆอันใดพอใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกมันเป็นจั่งใดมีนั่นก็สิถ่ายลงคลิปไปพี่ให้น้องทางเมืองไทยเฮาเบิ่งนี่ล่ะชีวิตคนต่างแดนเป็นจั่งซี้จั่งใดก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สวัสดีจ้า